สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับวันพีชในตอนที่ 1062 ฉบับเต็มกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้งดกันไปถูกไหมเพราะว่าวันพีชเนี่ยงดนะครับผมก็เสียดายมากๆเลย แต่กลับมาในครั้งนี้เองเนี่ยก็บอกไว้เลยว่ามาช้าเนี่ยแต่โหดจริงนะครับ มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเรื่องวันพีชออกมาอีกแล้ว เราจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเวก้าพังแล้วนะครับผมเรื่องราวนั้นเป็นเช่นไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เรามาเริ่มชมกันเลยดีกว่านะครับกับวันพีชในตอนที่ 1062 กับตอนที่มีชื่อว่าการผจญภัยในเกาะวิทยาศาสตร์ เรื่องราวของเรานั้นได้เปิดฉากขึ้นมาที่ตัวของแฟรงกี้นั้นตะลึงมากๆเลยครับกับการที่ว่าเห็นตัวของเวก้าพังอยู่ข้างหน้าแล้วเวก้าพังนั้นเป็นผู้หญิงแฟรงกี้บอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่มากเลยใหญ่ยิ่งกว่าโชกุนแฟรงกี้เป็น10 เท่าเลยอยากให้ลูฟี่กับชอปเปอร์เนี่ยได้เห็นหุ่นยนต์ตัวนี้จังซันจิเองเนี่ยโอ้ยพอเห็นเวก้าพังเป็นผู้หญิงนะก็ดีใจใหญ่เลยนะครับแต่โรบินนั้นก็ขัดขึ้นมาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าเวก้าพังนั้นเป็นผู้หญิงอายุอาณาจากประวัติการทำงานเนี่ยก็ดูไม่ตรงกับหน้าตาของสาวน้อยคนนี้ด้วยสาวน้อยคนนั้นเนี่ยนะครับผมก็เลยบอกว่าก็ใช่นะสิฉันไม่ใช่สเตลล่านี่ซึ่งสเตลล่าเองเนี่ยนะครับหมายถึงพังร่างต้นนั่นเองนะครับผมพังร่างหลักนะครับฉันเนี่ยคือพัง02หรือว่าเวก้าพังลิลิตต่างหากล่ะแล้วลิลิตเองเนี่ยก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเงินใกล้จะหมดอยู่พอดีเลยดังนั้นเนี่ยถ้าพวกแกมีของมีค่านะส่งมาให้หมดเลยนะแล้วฉันจะปล่อยไปเองแล้วจากนั้นลิลิตเองเนี่ยก็ได้เรียกไซบอร์กที่เป็นอสูรทะเลเนี่ยนะครับขึ้นมาล้อมเรือซันนี่เอาไว้แต่ทันใดนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามาขัดตัวของเธอโดยคนที่โทรมาเนี่ยก็คือตัวของเวก้าพัง number one พัง01หรือว่าชากะแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพังร่างต้นคือสเตลล่านี่แล้วทำไมพัง01คือชากะคือพัง01เนี่ยก็ไม่ใช่ร่างต้นอยู่ดีนะครับเป็นอีกร่างหนึ่งของเวก้าพังตัวของชากะเองเนี่ยก็ได้โทรมาต่อว่าลิลิธว่าการกระทำของเธอเนี่ยไม่เหลือเกียรติของนักวิทยาศาสตร์เลยหรือไงกันแต่ลิลิธก็บอกว่าหุบปากไปเถอะนะเกียรติยศมันเอามาใช้เป็นทุนวิจัยได้หรือไงกันมันเอามาแลกกันได้ไหมล่ะแต่ชากานั้นก็ได้บอกกลับไป คนที่อยู่ตรงหน้าเธอน่ะคือกลุ่มหมวกฟางที่เพิ่งเป็นสี่จักรพรรดิอย่างชายคนนั้นที่ถือดาบอยู่คือโรโรโนอาโซโลค่าหัว 1,111 ล้านเบลีที่เขาเนี่ยดูนิ่งสงบขนาดนี้ได้เพราะเขาสามารถจัดการเธอได้ในระยะนั้นในพริบตาเดียวยังไงล่ะ และอีกคนหนึ่งตรงนั้นเนี่ยก็เช่นเดียวกันนิโคโลบินลูกปีศาจเธอเองก็เป็นหนึ่งในโจรสลัดที่เก่งมากๆเพราะฉะนั้นพากลุ่มหมวกฟางเข้ามา ตัวของฉันเนี่ยสนใจในกลุ่มนี้มากๆสนใจมานานแล้วอยากจะเจอเหลือเกินแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์เนี่ยก็ตัดมาที่ฝั่งของลูฟี่นะครับผมที่บอนนี่เนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวของเธอให้ฟังว่าจริงๆแล้วตัวของเธอเนี่ยเคยมาที่เอ็กเฮดมาก่อนในตอนที่เธอเป็นเด็กแล้วนั่นเองในตอนนั้นที่เอ็กเฮดแห่งนี้มันเป็นแค่ห้องทดลองธรรมดาธรรมดาเท่านั้นและพ่อของบอนนี่เองก็ได้ถูกเวก้าพังเปลี่ยนให้กลายเป็นไซบอร์กซึ่งนั่นแหละครับก็คือตัวของคูมะนะครับผมจากนั้นเองเนี่ยนะครับพวกลูฟี่ก็ได้พบกับหุ่นยนต์และวิวที่แปลกประหลาดของเกาะนี้เป็นอย่างมากตัวของลูฟี่เองเนี่ยจะได้พบอาหารกองโตเลยครับแต่ลูฟี่เนี่ยไปจับแต่มันจับไม่โดนอ่ะเพราะว่าอาหารเหล่านี้เป็นภาพโฮโลแกรมนะครับผมซึ่งลูฟี่เนี่ยก็หัวเสียเลยที่ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้กินแต่ทันใดนั้นเองก็มีหุ่นยนต์เด็กยักษ์ตัวหนึ่งเนี่ยเดินมานะครับผมเลยกะจะต่อยเล่นซะหน่อยแต่ลูฟี่เนี่ยกลับโดนหุ่นนั้นอ่ะซัดสวนมาจนซัดกระเด็นออกไปเลยซึ่งหุ่นเด็กคนนั้นเนี่ยนะครับผมคือพัง05เวก้าพังหมายเลข5แอตลาสนั่นเองนะครับตัวของเธอเนี่ยมีหน้าตาเป็นเด็กนะครับผมแต่ดูเหมือนว่าอาจจะมีการเขียนผิดหรือเปล่านะครับผมแบบว่าหมายถึงว่าตัวของเธอเนี่ยคือรหัส05นั่นแหละแต่เขียนผิดจากมังงะเองนะครับเดี๋ยวพอรวมเล่มมาเนี่ยอาจจะมีการแก้เพราะว่าในตอนที่แอตลาสโผล่มาในตัวของเธอเขียนเป็นพัง6แทนนะครับผมไม่ได้พัง5จากนั้นเองเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมก็ตัดมาที่กลางทะเลนะครับเรือของรัฐบาลโลกนั้นกำลังมุ่งหน้ามาที่เกาะเอ็กเฮดเหมือนกันซึ่งในเรือลำนี้เองเนี่ยประกอบไปด้วย CP0 อย่างตัวของล็อบลุจินะครับผมคาคุแล้วก็สตูซี่ทั้ง3คนนี้ได้รับมอบหมายมาให้มาฆ่าเวก้าพังพร้อมกับมาด้วยตัวของเซราฟิมที่เป็นเซราฟิมคูมะคาคุเองได้อธิบายเวก้าพังแบ่งตัวเองออกเป็น6คนเพราะงานเยอะมากๆคงจะไม่มีเวลาพอที่จะทำงานดังนั้นทั้ง6คนเนี่ยถือได้ว่าเป็นเวก้าพังตัวจริงทั้งหมดต้องกำจัดทิ้งให้หมดทุกคนประกอบไปด้วยคนแรกชากะถือได้เป็นความเที่ยงธรรมเป็นเวก้าพังผู้เที่ยงธรรมที่สุดคนที่2ลิลิธเป็นเวก้าพังที่ชั่วร้ายคนที่3เอดิสันเป็นเวก้าพังที่เป็นนักคิดคนที่4ปีทาโกรัสเป็นเวก้าพังเจ้าปัญหาคนที่5แอตลาสเป็นเวก้าพังแห่งความรุนแรงและคนที่6ยอร์กเป็นเวก้าพังแห่งความโลภซึ่งตัวของรับรุจิเองก็ได้พูดขึ้นมาภารกิจนี้ต้องเอาไอเด็กนี่ไปส่งคืนที่เอ็กเฮดซึ่งนั่นก็คือการเอาเซราฟิมคูมะเนี่ยกลับไปและกำจัดเวก้าพังทุกคนสินะแต่ดูเหมือนว่าล็อบรุจิเองเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจทำไมพวกเราจะต้องมากำจัดเวก้าพังไปด้วยเวก้าพังเองก็ถือเป็นคนที่มีประโยชน์ที่สุดในโลกใบนี้เลยด้วยซ้ำมันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาณาจักรลูลูเซียเมื่อวันก่อนหรือเปล่าแต่สตุซี่นั้นก็สวนกลับมาอย่าสงสัยเยอะเลยนะแกคงสงสัยเยอะไปแล้วแหละนะและวันพีซในตอนที่ 1062 ก็ได้จบลงนะครับสาเหตุที่รัฐบาลโลกเนี่ยต้องมาฆ่าเวก้าพังเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเวก้าพังเนี่ยกุมความลับของรัฐบาลโลกเอาไว้เยอะมากๆและรัฐบาลโลกเนี่ยคิดว่าได้งานวิจัยหรือว่าได้ผลผลิตที่ต้องการจากเวก้าพังมามากพอแล้วถึงเวลาที่ต้องเขี่ยทิ้งแล้วหรือเปล่าเพราะถ้าปล่อยนานๆเนี่ยเวก้าพังอ่ะอาจจะอันตรายและยิ่งใหญ่กว่ารัฐบาลโลกก็เป็นไปได้ถูกไหมคนที่มีวิทยาการมากขนาดนี้เนี่ยและแถมยังแบ่งตัวเองออกเป็น6คนอีกนะครับกลายเป็นว่ามันสมองอันปราดเปรื่องเนี่ยสามารถทำงานได้พร้อมกันในเวลาเดียวกันถึง6คนเลยและรวมไปถึง ตัวของพวกเขาเนี่ยอาจจะดัดแปลงตัวเองให้เป็นอมตะอยู่ยืนค้ำฟ้าไปเลยก็ได้ วิทยาการในเกาะเอ็กเฮดแห่งนี้เองก็ว่ากันว่าล้ำหน้ากว่าโลกภายนอกถึง 500 ปี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คงไม่แปลกนะครับผมที่เวก้าพังเนี่ยจะถือว่าเป็นทั้งคนที่มีประโยชน์ต่อรัฐบาลโลกมากๆ แต่ในทางกลับกันก็เป็นเหมือนดาบสองคมที่เป็นอันตรายกับตัวของรัฐบาลโลกมากๆเหมือนกันนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ